สวัสดีค่ะ พวกเราจะเพาะกล้าแบบใหม่อีกค่ะ ปกติจะหว่านลงดิน แต่เนี้ยเราจะทำแบบเป็นแปลง ทำเป็นแปลงแล้วก็เอามาใส่กับอันนี้นะคะ ใส่ถาดค่ะ ใส่ถาดแบบนี้ เราจะหยอดข้าวใส่ในเนี่ยค่ะ ใส่ในรูเนี่ย เราจะทำอย่างนี้อีก จะไม่หว่านลงดินแล้วค่ะ เราจะเพาะใส่ที่รูเนี่ย ทำนาแล้งนะคะ ไม่ค่อยมีน้ำค่ะ น้ำยังไม่มี แห้งแล้งเลยอะ มันนาแล้ง แต่แค่แบบว่า เราจะเอาน้ำจากบ่อมาสูบใส่นาค่ะ